ก่อนที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-2025 จะเริ่มต้นขึ้น มีหลายๆคนได้คาดการณ์ถึงฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน อันดับในตารางคะแนนจะอยู่ที่เท่าไหร่ รวมถึงความคาดหวังต่างๆ หรือแม้กระทั่งกับบางทีมที่อาจไม่เป็นที่พูดถึงเลยด้วยซ้ำ แต่พอฤดูกาลนี้ผ่านไปเกินกว่าครึ่งทาง ผลงานกลับสวนทางกับสิ่งที่เคยวิเคราะห์และวิจารณ์ก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้น บางทีมดีมากจนหลายๆคนคาดไม่ถึง แต่บางทีมทำได้อย่างน่าผิดหวังซะจนน่าประหลาดใจ วันนี้ทางช่องฟุตบอลเหนือชั้น จะพาทุกคนไปวิเคราะห์ 5 สโมสรพรีเมียร์ลีกที่มีผลงานผิดคาดในฤดูกาล 2024-2025 ทีมแรกเชลซี หลายๆคนอาจมองว่าทีมระดับเชลซีกับอันดับ 4 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกปัจจุบันคงจะเป็นเรื่องปกติจากการเสริมทัพมากมายตอนต้นฤดูกาล แต่ถ้าย้อนกลับไปในเวลานั้นและพูดว่าเชลซีจะได้กลับมาลุ้นท็อป 4 แถมมีช่วงเวลาที่ขึ้นไปอยู่อันดับ 2 ของตารางคะแนนเป็นรองแค่ลิเวอร์พูลนั้น แน่นอนว่าต้องไม่มีใครเชื่ออย่างแน่นอน ผสมกับผลงานในช่วงพรีซีซั่นที่เรียกได้ว่าดูไม่ดีเอาเสียเลยภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกาที่ถึงแม้จะเคยพาเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพ ดีกรีของผู้จัดการทีมคนนี้ก็เป็นเพียงแค่ผู้จัดการทีมจากลีกรองเท่านั้น แต่ในปัจจุบันพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่จะต่อกรด้วยง่ายๆเหมือนกับช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้ว เกมรุกที่พร้อมทำประตูได้อยู่ตลอดอิงจากสถิติการเป็นทีมที่ทำประตูได้เยอะที่สุดเป็นอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีก ซึ่งถึงแม้ในแง่ของเกมรับและอายุเฉลี่ยของทีมที่น้อยมากๆ เป็นเหตุให้อาจมีทำแต้มหลุดมืออยู่บ้าง แต่เชื่อว่าทัพสิงห์บลูในฤดูกาลนี้ได้กลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทีมที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ จะบอกว่าซิตี้เป็นทีมที่ครองแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างผูกขาดในช่วงฤดูกาลหลังๆก็คงจะไม่ผิดอะไร เพราะใน 7 ฤดูกาลหลังสุดพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ถึง 6 สมัยเลยทีเดียว จึงไม่แปลกที่ตอนเริ่มต้นฤดูกาลพวกเขาจะถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งอีกครั้ง ยิ่งคู่แข่งโดยตรงอย่างลิเวอร์พูลเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงกุนซืออีกด้วย ซึ่งในช่วงต้นฤดูกาลพวกเขาก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ควรจะเป็นด้วยการทำแต้มอยู่โซนหัวตาราง แต่จุดเปลี่ยนนั้นก็เกิดขึ้นในเกมที่พบกับอาร์เซนอล เมื่อกองกลางบัลลงดอร์ของทีมอย่างโรดรีได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้า ต้องพักยาวจนถึงปิดฤดูกาล หลังจากนั้นฟอร์มของซิตี้เริ่มที่จะออกทะเลและหาชัยชนะของตัวเองไม่เจอ จากฟอร์มการเล่น 7 นัด พวกเขาไม่ชนะเลยแถมแพ้ไปถึง 6 นัด ซึ่งถึงแม้ปัจจุบันพวกเขาจะเริ่มกลับมาเก็บชัยชนะได้ใน 2 นัดหลัง แต่การที่พวกเขารั้งอันดับ 6 อยู่นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ และคงไม่มีใครคาดคิดก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแน่นอน ทีมที่ 3 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ นับเป็นฤดูกาลที่ 2 ของไก่เดือยทองกับกุนซือคนปัจจุบันอย่างอังเก้ ปอสเตโคกลู ที่ในฤดูกาลแรกสามารถคว้าตั๋วไปลุยศึกยูโรปาได้ แถมสไตล์การเล่นเกมรุกที่สุดโต่งจนยิงประตูได้เป็นก่อเป็นกำ แถมยังมีการเสริมทัพที่ไม่ธรรมดาอีกด้วยยกตัวอย่างจากการทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวโดมินิก โซลันกี้ ดาวยิงจากบอร์นมัธมาร่วมทีม ทำให้เป้าหมายติดท็อป 4 คว้าตั๋วไปลุยถ้วยบิ๊กเอียร์นั้นก็คงไม่ได้ไกลเกินฝันสักเท่าไหร่ แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นดังคาด เมื่อสไตล์ดันไลน์เกมรับเพื่อสนับสนุนเกมรุกสุดโต่งของอังเก้ ในปัจจุบันกลับกลายเป็นดาบสองคมวนมาทำร้ายพวกเขาเองเสียอย่างนั้น พวกเขาทำประตูในลีกได้ถึง 42 ประตูจาก 20 นัด เป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกเป็นรองแค่จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลเพียงเท่านั้น แต่กลับกันในอันดับตารางคะแนนพวกเขาอยู่อันดับที่ 12 เลยทีเดียว เพราะตอนที่พวกเขาชนะก็มักจะทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ในนัดที่แพ้นั้นก็เสียประตูให้กับคู่แข่งเยอะเช่นกัน นี่จึงเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังและไม่เป็นดังคาดเท่าไหร่สำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ ทีมที่ 4 Nottingham Forest นี่คือทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุด จากผลงานปัจจุบันด้วยการรั้งอันดับ 3 ของตารางคะแนน แถมยังแต้มเท่ากับอันดับ 2 อย่างอาร์เซนอล เป็นรองแค่ลูกได้เสียเท่านั้น คงไม่ต้องพูดถึงความคาดหวังของอดีตแชมป์ยุโรปที่ในยุคปัจจุบันพวกเขานั้นคือทีมกลางตารางที่ค่อนไปทางด้านล่างด้วยซ้ำ และเพิ่งกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกได้ไม่ถึง 3 ปีดี เป้าหมายของพวกเขานั้นก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลก็คงจะเป็นแค่การที่ได้อยู่ในลีกสูงสุดของอังกฤษต่อไป แต่พวกเขากลับสร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างเหลือเชื่อหลังผ่านไปครึ่งของฤดูกาลด้วยความกลมกล่อมในแง่ของเกมรุกที่ไม่ได้ยิงมากมายเป็นกอบเป็นกำ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องทำประตูเพื่อผลการแข่งขัน พวกเขาก็สามารถทำได้ รวมถึงอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าป่าในฤดูกาลนี้เลยคือเกมรับที่เหนียวแน่น จากการเสียประตูเพียง 19 ลูกเทียบกับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลและเป็นรองอาร์เซนอลทีมเดียวในลีกเท่านั้น นี่จึงเป็นอีกทีมที่น่าติดตามและคอยลุ้นว่าพวกเขาจะจบอันดับที่เท่าไหร่สำหรับเจ้าป่า Nottingham Forest ทีมสุดท้าย Manchester United ถึงแม้ว่าเป้าหมายของแฟนๆปีศาจแดงในช่วงหลังๆ คงไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย ถึงขนาดต้องคว้าแชมป์ลีก เพียงแค่ได้เห็นพัฒนาการและคว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปก็คงจะเพียงพอสำหรับในยุคหลังๆ ซึ่งถือว่าลดความคาดหวังมาเยอะมากๆสำหรับสโมสรที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ แถมในฤดูกาลที่แล้วก็ยังจบในอันดับที่ 8 ของตาราง และยังดีที่ยังมีแชมป์ FA ติดไม้ติดมือมาด้วย แต่กลับในฤดูกาลนี้นั้น พวกเขาก็ยังไม่พลาดที่จะทำให้แฟนบอลผิดหวังและประหลาดใจได้มากกว่าเดิม จากฟอร์มปัจจุบันภายใต้กุนซือคนใหม่ของพวกเขาอย่างรูเบน อโมริม ที่ตกมาอยู่อันดับ 13 ในลีกจาก 5 นัดหลังสุดเก็บได้เพียงแต้มเดียว และดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มว่าจะต้องปรับจูนกันอีกสักพักใหญ่สำหรับผีแดงในระบบหลัง 3 แต่ถึงแม้จะอยู่ในช่วงที่หาชัยชนะได้ยาก ก็ยังมีเรื่องดีๆเล็กๆให้แฟนๆได้พอยิ้มกันได้บ้าง นั่นคือฟอร์มการเล่นของนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นอามาด เดียโลที่ดูเหมือนจะโดดเด่นขึ้นมา ทั้งการทำประตูสำคัญและสปีดบอลที่ยอดเยี่ยม รวมถึงคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมัสราอุยหรืออูกาเต้ก็ตามที่ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งถึงแม้ถ้าให้สรุปในตอนนี้ผลงานก็อาจจะดูค่อนข้างน่าผิดหวัง แต่ก็ไม่แน่ว่าถ้าอโมริมหา 11 ตัวจริงที่ใช่สำหรับเขา และมีโอกาสเสริมทัพนักเตะคนอื่นๆเข้ามาร่วมทีม สถานการณ์หลังตลาดหน้าหนาวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจกลับสู่เส้นทางการเก็บ 3 แต้มอย่างต่อเนื่องก็เป็นได้ และนี่คือ 5 สโมสรพรีเมียร์ลีกที่มีผลงานผิดคาดในฤดูกาล 2024-25 หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลเหนือชั้นในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ